ค่ะวันนี้ก็จะมาแนะนำนะคะ จะบอกว่ารีวิวก็ได้รีวิว ฮูนะคะของไต่ฮงกงนะคะ เป็นรุ่นฉลองครบรอบ110 ปีนะคะสำหรับคนที่ศรัทธาในอากงเนี่ย ก็ไปบูชาได้นะคะ ที่มูลนิธิเลยนะไม่ได้ขายนะคะ นี่อันนี้มารีวิวให้ดูเฉย ที่มีหลายอันเพราะว่าบ้านเราหลายคนเราก็ บูชามานะคะ อันนี้ นี่เขาก็จัดสร้างมาจำนวนจำกัดเช่นเคย เราก็ต้อง เอฟมานะคะดูอันนี้เป็นทองนะคะ เดี๋ยวจะแกะถุงให้ดู ด้านหน้าก็จะเป็นอันนี้นะคะ ทองเหลืองนะคะ เป็นทองเหลืองขัดเงา แล้วก็ เลเซอร์เป็นรูปไต่ฮงกงนะคะ ของมูลนิธิปอเต็กตึงนะคะ และด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นฮูนะคะ ที่ฮูที่แบบดังมากเลยของอากงเอาไว้ใช้คุ้มกันภัยนะคะ นี่นะคะ ตามนี้นะคะ เห็นไหมคะบอกเลยว่าสวยมากแล้วก็เอาไว้พกพาได้เป็นยันกันภัยนะคะ เอาไว้พกพา ตัวนี้ ความหมายของฮูเนี่ยนะคะ บรรทัดบนสุดเนี่ย บรรทัดบนสุดเนี่ยนะคะเนี่ยภาษาจีนที่เป็นภาษาจีน4ตัวเนี่ย ตัวเนี้ยเขาหมายถึงว่าศาลเจ้าปอเต็กตึงอันเก่าแก่นะคะ ส่วนไอ้สองตัวด้านซ้ายไอ้ด้านขวาเนี่ยค่ะ ด้านขวาเนี่ยค่ะ เหล่งฮูเนี่ยแปลว่ายันศักดิ์สิทธิ์นะคะ ส่วนด้านซ้ายเนี่ย ส่วนด้านซ้ายอะนะแปลว่าเพ่งอังแปลว่าปลอดภัยนะคะ และส่วนตรงกลางเนี่ยที่คำยาวๆเลยเนี่ย มันแปลว่าซ่งไต่ซ่งไต่ฮงโจวซือนะคะ เทคเหลงติงแปลว่าเขตบัญชาประกาศสิทธิ์ของหลวงปู่ไต่ฮงกงราชวงศ์ซ่งอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ความหมายของเขาก็เป็นยันศักดิ์สิทธิ์มากเอาไว้แบบคุ้มกันภัยเวลาเดินทางไปไหนเนี่ย พกได้เราก็พกบ้านเราจะพกตลอดเลยนะคะ ก็ใครสนใจใครชอบใครศรัทธาก็ ไปบูชาเองเด้อที่ไปทำบุญกันด้วยนะที่มูลนิธินะคะเขาก็มีเปิดให้บูชากันอยู่นะ ก็อันนี้เห็นเพื่อนเพื่อนแอบกระซิบมาบอกว่าทำมาจากเมืองจีนหนูก็ไม่รู้ว่า ทำมาจากไหนแต่ว่าก็ของมูลนิธิเนี่ยค่ะ ของแท้ชัวร์ค่ะ แท้แท้ชัวร์ไม่มีมั่วนะคะ ของแท้ก็ไปบูชาจากมูลนิธิเอาเลยนะคะ แค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ